สวัสดีทุกคน ผมชื่อวิลเลียม เป็นคนนิวยอร์กแท้ๆเลย รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามก่อนไปฟังด้วยนะครับ ผมโชคดีมากที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย เติบโตมาในคฤหาสน์ที่งดงาม พร้อมด้วยความรักจากพ่อและแม่ ยิ่งโดยเฉพาะพ่อของผมที่เป็นเชฟที่มีชื่อเสียงในระดับโลก และมักได้ลงข่าวในหนังสือพิมพ์บ่อยๆ ด้วยอาชีพการงานที่รุ่งเรืองของพ่อ ทำให้ครอบครัวเราถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของความสุขและความสำเร็จ พ่อเป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่หลายแห่ง และมีเหล่าแฟนๆที่ชื่นชอบมากมาย กระทั่งวันหนึ่ง ที่มีคนแปลกหน้าคนหนึ่งมาอ้างตัวว่าเป็นหมอดูของพ่อ ออกมากล่าวหาพ่อผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าพ่อไปขโมยสูตรอาหารของคนอื่นทำให้เส้นทางอาชีพของพ่อต้องจบลง แถมต้องเผชิญข้อกล่าวหาที่ไร้ความจริงทำให้พ่อจำใจต้องเลิกไป เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ครอบครัวเราเลยตัดสินใจกลับไปบ้านเกิดพ่อ พ่อได้เปิดร้านอาหารเล็กๆที่นั่น ขายอาหารที่น่าตื่นตาตื่นใจในราคาถูก ไม่แปลกใจที่ผู้คนจะชื่นชอบ ชีวิตของเรากลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ความสุขของพวกเราได้รับการปกป้องไว้ โดยการที่ต้องดูแลแค่ร้านเล็กๆ พ่อเลยมีเวลาว่างมากขึ้น เพราะงั้นพวกเราเลยได้ทำอาหารด้วยกันหลายครั้งเลย แต่ส่วนใหญ่พ่อก็ทำอยู่ดี ผมรักพ่อจากก้นบึ้งของหัวใจ เขาคือความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจของผม ผมฝันอยากเป็นเชฟเหมือนเขา แต่แล้วผมกับพ่อก็มีปากเสียงกันครั้งใหญ่ตอนจะเข้ามหาวิทยาลัย ผมต้องการอยากจะเรียนศิลปะการทำอาหาร แต่พ่อกลับไม่เห็นด้วย ถึงขั้นพูดว่าเรียนอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเชฟ พ่อถึงขั้นไม่ยอมคุยกับผมอยู่นานมาก จนผมเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าเลย สุดท้ายแล้ว ผมก็ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพ่อและเข้าเรียนมหาวิทยาลัยธรรมดาในนิวยอร์ก และเพราะแบบนั้นพ่อก็เลยใจดีและเข้ามากอดผม ในวันที่ผมเก็บกระเป๋าเตรียมย้ายออก พ่อกับแม่แม้จะทำใจไว้แล้ว แต่ก็ยังเศร้าโศกอยู่ดี แม่ร้องไห้หนักมาก คงเพราะไม่อยากให้ลูกชายสุดที่รักต้องไปอยู่ในเมืองใหญ่เพียงลำพัง สุดท้ายพ่อกับแม่ก็ทำได้เพียงยืนมองตามหลังจนกระทั่งผมหายลับไปจากสายตา จากนั้นผมก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในนิวยอร์ก ชีวิตที่ไม่มีอะไรผูกมัดกับอดีตอีกต่อไป เพื่อช่วยพ่อแม่แบ่งเบาค่าเทอมที่แพงหูฉี่ได้สักนิดหน่อย ผมเลยหางานพาร์ทไทม์ที่ทำได้ที่นี่ ร้านอาหารเล็กๆ ที่บนถนนมีคนพลุกพล่าน ออเดอร์ที่สั่งได้แล้วครับ ขอให้อร่อยนะ อย่างที่ทุกคนเห็น ผมทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ บางครั้งที่ลูกค้าเยอะ ผมก็ได้ช่วยทำเมนูอาหารง่ายๆด้วย ที่จริงแล้วผมก็ยังไม่ชินที่ต้องอยู่คนเดียวในนิวยอร์ก ยิ่งไปกว่านั้นการเรียนการสอนในวิทยาลัยก็ไม่ตรงกับสิ่งที่ผมสนใจเลย แถมผมก็ยังไม่มีเพื่อนด้วย ผมรู้สึกโดดเดี่ยวมากท่ามกลางนิวยอร์กแห่งนี้ กระทั่งวันหนึ่งตอนที่ผมกำลังทำอาหารจานโปรดอยู่ในครัวของร้าน กลิ่นหอมที่ลอยออกไปด้านนอกก็เตะจมูกชายคนหนึ่งเข้า ซึ่งเป็นตอนที่ผมกำลังจะลิ้มรสฝีมือตัวเอง
นี่เมนูอะไรน่ะ
เหรอ นายเป็นใคร แล้วทำไม
ก็เห็นประตูเปิดอยู่ นายทำเองเลยเหรอ ฉันขอชิมได้หรือเปล่า
จานนี้ไม่มีในเมนูหรอก เดี๋ยวฉันหยิบเมนูให้ พูดหูซ้ายทะลุหูขวา ชายคนนั้นนั่งลงเขมือบอาหารของผมที่ตรงนั้น ถึงอย่างนั้นมันก็ดูสง่างามตั้งแต่ต้นจนจบ แถมเขายังชมด้วย
นายได้เรียนทำอาหารที่ไหนมาหรือเปล่า
ก็ไม่เชิงหรอก ฉันเรียนรู้มาจากพ่อที่เคยเป็นกุ๊กนะ
งี้นี่เองอะสุดยอดเลยนะเนี่ย
แล้วพวกเราก็คุยกันเรื่องอาหารอย่างออกรสออกชาติ ราวกับว่าพวกเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
ฉันชื่อเจมี่ ทำงานอยู่แถวนี้แหละ ฉันต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ
และนั่นก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ผมได้มีเพื่อนใหม่ ผมดีใจมากเลย ตั้งแต่นั้นมา เจมี่ก็มาหาผมบ่อยๆ ทุกครั้งเขาจะขอให้ผมทำอาหารจานนั้นให้ พาสต้านั่นเอง เราสนิทสนมกันมากขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตให้กันและกัน ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ผมพบว่าตัวเองเริ่มมีใจให้เจมี่ซะแล้ว ไม่บอกเขาหรอกน่าจะว่าไงดี มันน่าอายเกินไป ช่วงเวลาแห่งความสุขไม่ได้อยู่ไปตลอด ผมได้รับจดหมายเตือนจากมหาวิทยาลัยเรื่องหนี้สินที่ค้างชำระ เป็นค่าเทอมที่ค้างอยู่หกเดือน ซึ่งผมจ่ายไม่ไหว ผมเดินใจลอยระหว่างทางกลับบ้าน พร้อมอนาคตที่หมดหวัง งานที่ทำอยู่ในตอนนั้นไม่อาจพาผมไปถึงฝั่งได้ สุดท้ายผมก็มาหยุดอยู่ที่ริมแม่น้ำ ถอนหายใจยาวๆ และครุ่นคิดว่าชีวิตจะเอาไงต่อ แต่แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเป็นสายจากพ่อแม่ พวกเขาถามถึงสุขภาพผม ผมไม่อาจบอกพวกเขาได้ว่าผมตัดสินใจจะลาออก ไว้คุยกันใหม่ทีหลังนะครับ บ๊ายบายนะ พ่อครับ แม่ครับ ผมกดวางสาย และในจังหวะที่กำลังจะเก็บมือถือเข้ากระเป๋า มันก็ดันหลุดจากมือและร่วงลงแม่น้ำไป โอ้พระเจ้า มือถือฉัน เฮ้ย ผมแทบจะบ้าอยู่แล้วตอนนั้น ในขณะที่ผมกำลังจะปีนข้ามราวกั้นไป เจมี่ก็รีบเข้ามาดึงคอเสื้อด้านหลังของผมเอาไว้
เฮ้ย นายจะทำอะไรนะ่ะ
เปล่า มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ ฉันแค่จะไปเก็บมือถือที่ร่วงนะ
ฟิล นายทำฉันตกใจหมดเลย
จากนั้นผมก็เล่าสิ่งที่ผมกังวลให้เขาฟัง มันดีมากๆที่มีใครสักคนที่วางใจได้
นายอยากเป็นเชฟไหมล่ะ
อะไรนะ
ฉันหมายถึงมาทำงานกับฉันสิ
เจมี่ลากผมไปที่ร้านอาหารใหญ่ในทันที
เข้ามาสิ
พอผมก้าวเข้าไปในนั้น ก็ได้พบกับอาหารเลิศหรูอลังการ และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือที่จริงแล้วเจมี่เป็นเจ้าของร้านนี้ เขาเป็นหนึ่งในเชฟรุ่นเยาว์ที่ประสบความสำเร็จในนิวยอร์ก ไม่รู้ทำไมผมถึงไม่เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อนเลย ในขณะที่ผมกำลังยืนอึ้งอยู่ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาเจมี่ จากทางที่น่าจะเป็นห้องครัว
ใครน่ะเพื่อนเหรอ
มาทักทายเพื่อนร่วมงานคนใหม่หน่อยสิ
นายเพิ่งมาใหม่สินะหวัดดีฉันอมันดีน เป็นซูเชฟภายใต้การดูแลของหมอนี่นะฉันตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับนายนะ
แล้วเจมี่กับอามันดีนก็พาผมเดินชมห้องครัว ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเจมี่ในฐานะเชฟมากขึ้น เขาสอนผมเยอะมากจนผมเหมือนเป็นมือใหม่เลย เราทำอาหารด้วยกันหลายเมนูและก็นั่งกินด้วยกัน ผมใจเต้นแรงทุกครั้งที่เขามองมาด้วยสายตาอ่อนโยน แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่น เพราะอามันดีนอยู่ด้วยตลอด เธอแบบว่าออกจะดูแปลกๆสักหน่อย บางครั้งเธอก็โวยวายขึ้นมาเฉยๆ หรือทำหน้าตลกๆเพื่อเรียกเสียงหัวเราะ ซึ่งเจมี่ก็ดูขำมาก ในวันหนึ่งเธอโชว์ skill หมุนจานอาหารให้พวกเราดู และมันก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่แทนที่เธอจะเก็บกวาดพวกมัน เธอกลับวิ่งหนีออกไปซื้อเคบับซะงั้น พิลึกชะมัด ระหว่างที่ผมกำลังเก็บเศษจานแตก ผมก็บังเอิญโดนมันบาดจนเลือดออก โอ๊ย
วิลเลียม นายโอเคไหม
พอเขาเห็นแผล เจมี่ก็รีบพาผมไปที่มุมปฐมพยาบาล และช่วยทำแผลให้ผม ผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดัง แต่ไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด
ตอนนี้หายเจ็บหรือยัง
เราทั้งคู่สบตา ค่อยๆขยับหน้าเข้าหากัน นี่พวกเรากำลังจะจุ
เฮ้พวกนาย
อามานดีนจู่ๆก็โผล่เข้ามา
เอาเถอะเคบับอยู่นี่นะ
เจมี่หันหลังเดินจากไปและไม่มองกลับมา
โห แย่นั่นเนี่ย แบบนี้มันเหมือนกับดูถูก skill การเลือกเคบับของฉันเลยอะ
งั้นเอาส่วนของเขามาให้ฉันแล้วกัน ผมทำเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ในใจกลับเอาแต่คิดถึงช่วงเวลานั้น ผมเลยตัดสินใจไปหาเจมี่ลับๆ เจมี่ มีบางอย่างที่ฉันต้องบอกนาย ฉันว่าฉันชอบนายเข้าแล้วล่ะ เพราะงั้นเรื่องเมื่อวันก่อนนี้
ฉันเข้าใจสิ่งที่นายจะพูดนะ แต่ตอนนี้เรามีเรื่องสำคัญกว่านั้น
ฉันไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นหรอกนะ นายรู้จักเขาดีแค่ไหนกันเชียว อีเวนต์นี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และมือใหม่นะไม่ผ่านหรอก ถึงจะเป็นเขาก็เหอะ
อามานดีนเดินกระแทกเท้าออกไป ไม่ใช่เพราะว่าโกรธแต่น่าจะผิดหวัง
ไม่ต้องกังวลเรื่องเธอหรอก ฉันเชื่อใจในความสามารถของนาย แค่ทำอาหารเหมือนที่นายเคยทำพอ
ทุกคนอาจจะกำลังงงๆอยู่ เพราะงั้นผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆนะ เจมี่กำลังจะจัดเลี้ยงต้อนรับแขก วี ไอ พี ที่ร้าน และพวกเขาก็จะลงความเห็นตัดสินเมนูนั้นๆ ซึ่งเชฟที่ได้รับเลือกคืออามานดีนกับผม ไม่มีทางหรอก แบบว่ายังเร็วเกินไป ผมเข้าใจว่าทำไมอามานดีนถึงได้โมโหแบบนั้น แล้วเธอก็เริ่มเข้มงวดกับอาหารที่ผมทำมากขึ้น ราวกับว่าเป็นแม่เลย แต่พอผมทำเมนูเฝอให้เธอได้ชิม เธอก็กลับเอาแต่จ้องมันอยู่สักพักใหญ่ ก่อนจะกินเข้าไปจนหมดเกลี้ยง และเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นน้ำตาของเธอ
จานนี้ทำให้ฉันคิดถึงบ้าน เหมือนที่เขาคนนั้นเคยทำรสชาติแบบนี้เลย
ด้วยความสงสัย ผมเลยถามอามันดีนเพิ่มเติม แล้วก็ได้รู้ว่าเชฟคนโปรดของอามันดีนก็คือ มาโก้ <laughs> นี่เธอชื่นชอบมาโก้เหรอ
แน่นอนสิ เขาจะเป็นเชฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเสมอ ถ้าไม่เกิดเรื่องอือฉาวโง่ๆนั้นขึ้นมาซะก่อน ตอนนี้ฉันคงยังจะเป็น ไงก็เถอะ ฉันไม่มีวันเชื่อคำกล่าวหาที่ไร้สาระนั่น มาโก้ไม่มีวันตกต่ำถึงขนาดนั้นหรอก
ฉันก็ว่างั้น เขาเป็นคนที่อ่อนโยนและซื่อตรงเสมอ เป็นแบบนั้นมาตลอด คือฉันหมายถึงก็คิดว่านะ ก็แบบนั้นแหละ เราได้คุยกันแบบเปิดใจเรื่องมาโก้ โดยที่ผมต้องพยายามไม่ให้หลุดปากว่าเขาคือพ่อของผมเอง อามันดีนเลิกหลบหน้าผม กลับกัน เธอกับผมยิ่งสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนเจมี่ก็ยังประหลาดใจ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังไม่ได้คำตอบจากเจมี่เลย เพิ่งเลิกกังวลเรื่องอามันดีนหลบหน้า ตอนนี้ยังต้องมากังวลว่าเจมี่จะหลบหน้าผมอีก หนึ่งวันก่อนวันชี้ชะตา ตอนที่พวกเราเตรียมวัตถุดิบกันอยู่ แน่ใจนะว่าไม่ต้องเช็คแล้วนะ
โธ่เลิกเป็นห่วงเกินเหตุได้แล้วนะ ทุกอย่างเรียบร้อยดี โอเค
สองคนนี้ต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆ คือความคิดแรกที่เข้ามาในหัว แต่ฉันพยายามไม่คิดมาก เพราะวันพรุ่งนี้คือวันสำคัญที่ฉันไม่อยากทำมันพัง
ในคืนนั้นผมลากับเจมี่และอามันดีนตั้งแต่หัวค่ำ แล้วผมก็ผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย วันรุ่งขึ้นพอไปถึงที่ร้าน คำว่าช็อกสั้นๆนั้นไม่เพียงพอที่จะอธิบายความรู้สึก เบื้องหน้าผมอาหารทุกจานที่พวกเราทุ่มเทกายใจ ตระเตรียมไว้อย่างประณีต ล้วนถูกทำลายด้วยรอยกัดแทะ ซึ่งอามันดีนก็อยู่ที่นั่น เธอขวัญเสียร้องไห้ออกมาขณะที่เล่าให้ผมฟัง เมื่อคืนนี้หลังจากที่ผมกลับบ้านแล้ว เธอเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากร้าน ตอนนั้นเธออยากกินเคบับของโปรดเธอมาก และเธอก็เริ่มจะง่วง เลยเผลอเปิดประตูห้องเก็บอาหารทิ้งเอาไว้แบบนั้น เพราะงั้นก็เลยเป็นแบบที่เห็น พวกหนูหลายตัวได้เข้ามาทำให้อาหารของเราเสีย โชคดีที่เจมี่มาถึงและคอยปลอบใจ เขาให้กำลังใจเราในการรังสรรค์เมนูขึ้นมาใหม่จากวัตถุดิบที่มี แขก วี ไอ พี มาถึงกันแล้ว ไม่มีเวลาให้ช้าแล้ว ผมหัวหมุนติ้วในขณะที่นึกถึงสูตรอาหารของพ่อ ผมแชร์สูตรนั้นกับอามันดีนและสร้างมันด้วยกัน พอทำเสร็จแล้วพวกเราก็นำไปเสิร์ฟทันที แม้จะเร่งรีบ แต่พวกเราก็ยังรักษามาตรฐานและกิริยาที่เหมาะสมไว้ได้ และอย่างที่คาดไว้เหล่าแขก วี ไอ พี เพลิดเพลินกับอาหารและชมพวกเราไม่หยุดเลย นั่นถือเป็นอีกหมุดหมายสำคัญในเส้นทางสายอาชีพเชฟของผม ผมวิ่งกลับเข้าไปในครัว อยากบอกเล่าความสุขที่เอ่อล้นให้คนที่ชอบทว่าดันเห็นอามันดีนกับเจมมี่สวมกอดกันอยู่ ที่จริงอ้อมกอดนั้นมันไม่มีอะไรเลย แต่ในตอนนั้นผมอยากหนีไปให้ไกลที่สุด ผมวิ่งไปจริงๆ ถึงสถานที่โปรดในสวนสาธารณะใกล้ๆ ผมเกือบร้องไห้ออกมา ผมนึกว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นระหว่างผมกับเจมมี่ นึกว่าเขาคิดเหมือนกัน ทั้งหมดนี้เป็นแค่ความเข้าใจผิดงั้นเหรอ ไม่จริง เจเจมี่ นายมาทำอะไร
ก็แสดงความยินดีกับนายนะสิ ฉันตัดสินใจไม่ผิดจริงๆ หลังจากเรื่องทั้งหมด
อ่าขอบใจนะเจมี่
แล้วนายเห็นฉันกับอามาดีนในครัวแล้วใช่ไหม นายเห็นอะไรบ้าง
ก็ไม่มาก ฉันหนีออกมาทันทีที่เห็นพวกนายสองคนกอดกัน หลังจากที่เข้าไป
นายน่าจะอยู่ต่อนะ อามาดีนเป็นคนที่อ่อนไหวทางอารมณ์ ความรู้สึกก็ด้วย แล้วเธอก็ชอบนายมากๆ วิลเลียม เธอคือน้องสาวที่ฉันภาคภูมิใจ
เดี๋ยวนะ น้องสาวเหรอ ไม่จริงนะ
อ่ะฮะ ฉันเข้าใจนายนะที่ไม่เชื่อ ก็จริง เราไม่ใช่สายเลือดเดียวกันสักทีเดียว เราเหมือนกับเพื่อนสมัยเด็กมากกว่า เธอเป็นลูกสาวของคุณอาฉันเอง ดังนั้นในผังเคยญาติเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องกันน่ะ
งี้นี่เอง
งั้นทีนี้ก็เคลียร์แล้วนะ วิลเลียม สิ่งที่นายเคยบอกฉันครั้งก่อน นายยังไม่เปลี่ยนใจใช่หรือเปล่า
ที่จริงก็นิดหน่อย
ทำไมล่ะ คือฉัน
เพราะใครบางคนแถวนี้ไม่ยอมให้คำตอบฉัน
งั้นเหรอนาย ก็ได้ นี่คือคำตอบของฉัน